สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับ มาชมนกจวดๆนะครับ ตัวที่ถือเป็นตัวไหนครับ
หลิ่วตัน
หลิ่วตัน หลิ่วตันนกต่อ
ครับนกต่อ
ครับ แล้วตัวนั้นล่ะครับ
ตัวนั้นเป็นริ้วแจม
หลิ่วเฟืองหลิ่วแจม
ครับเป็นริ้วเฟืองเลย
ครับ มีนกมากมาย
มีติดเทพพร้อม
มีติดเทพนะครับ ติดเทพ แต่วันนี้ไม่ยกนะครับ อันนี้ยืนยันจากน้องเขาว่าโอเค อ่าว่า มีหลิ่วเฟืองติดเทพนะครับ
ครับไปดูตัว
อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวนั้นครับ
บางทีมันยกมันก็ไม่ยกอ่ะนะขยับปีกนะ ตัวเนี่ยเทพ
อืมนี่ครับ นี่ครับ
เวลายกก็ยกชั้นตึ้งเลย
ตัวนั้นก็คือหลิ่วตันอืม ยกสุดเลย
ครับ
อืม
เวลายกก็ยกสุดเลย
เนี่ยนกไอ้ มันยังไม่นั่นเราเนาะ
เวลายกก็ยกสุดเลย
นี่ตัวที่ที่ส่งคลิปให้พี่ดูใช่ไหม
ครับนี่แหละตัวนี้แหละกรงแดงเนี่ย
อืม เออ
ไม่มีเปลี่ยนแปลงผมไม่มีเปลี่ยนแปลงไม่มีเปลี่ยนมันจะไปไหนมาไหน
อืม
ไม่มีเปลี่ยน
อ่านี่ครับ ชมนะครับ อ่าเป็นนกต่อนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ไม่ไม่ต่อเนาะ
ครับตัวนี้ไม่ใช่นกต่อ
ตัวนี้ไม่ต่อครับ
มันจะเป็นเทพ
ตัวนี้เป็นนกต่อ อันนี้หลิ่วตัน
บางทีเดินเข้าไปปั๊บยกมือใส่นี่จะ
ครับ อืม
คูใส่เรายกปีกชันตรงเลย
อืม ครับครับ
ยกปีกสูงริ้วเลยเหรอ
อืมก็นั่นแหละ ก็คือเคยเอากับน้องไปก็ไม่ไม่เคยผิดหวังนะครับ ไม่ไม่มีปัญหา อันนี้ไปอยู่กับเราให้มันเชื่องเราแล้วมันก็จะยกนะครับ อ่านี่ก็ อีกตัวหนึ่งนะครับตัว
มันมันจะเป็นริ้วต้น
ตัวนี้เป็นหลิวต้นนะครับ
บางทีต้นคำสองคำ
อืมเป็นนกต่อหรือนกอะไร
นกต่อ
นกต่อ ได้เฉลยเยอะบ่
ก็จะเลยอู้หลายตัวเติบ
อืมอยู่กับเขาอยู่เจ้าของเก่าเป็นไง
ครับอยู่กับเจ้าของเก่าก็หลาย
หลาย แต่มาอยู่นี่
ผมก็ยังไงเฉลยเต็มเลยเนาะ
อืมได้ได้ได้เท่าไหร่มาอยู่นี่ ถึงสิบยัง
อยู่นี่ได้ติดสามตัว
เออที่สามตัวครับ
ครับติดสามตัวอยู่นะ
อ่านี่ครับ นี่คือเจ้าริวนะครับริวต้น
ครับนี่ก็ริ้ว นี่ก็ริ้ว
อืมตัวนี้ริวตันหรือริว
ริ้วตันเลยล่ะ
ครับ ครับ
เล่นได้เป็นสิบสิบไม้เลยตัวนี้
อืม
เล่นได้เยอะสายไฟก็เล่นได้
นี่ครับ อ่าชมนี่ครับจวดๆทั้งนั้นนะครับ เป็นนกอายุตั้งแต่กี่ปีเป็นต้นไป
สามปีสามปีสี่ปีขึ้นไป
ตั้งแต่สามปีสี่ปีนะครับ เป็นนกพร้อมเล่นเลยนะครับ เป็นพร้อมเล่นเอาไปแล้วก็ต่อได้เลย ไปพักหน่อยก็ต่อได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นนกนกต่ออยู่แล้วนะครับ
ต่อได้เลยครับต่อได้เลย พักวันสองวันก็ต่อได้หรอ
อืม พักให้เข้าที่เข้าทางเจ้าเข้าหน้าเจ้าของก่อน
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวลุกมาวาง
ก็เล่นได้เลย ครับ
ข้างนอกเถอะ
เดี๋ยวจะมาวางจวดข้างนอกให้ชมนะครับ อ่านี่ครับ เอา มาจวด ลงมาข้างล่างแล้วครับ จวด เจ้าอันนี้เจ้าเทพนะครับ เทพแต่ไม่ไม่ไม่ยกวันนี้ไม่ยกครับ นกมันอยู่รวมกันเยอะนะครับไม่ไม่ค่อยจะอยากจะยกเท่าไหร่ นะครับ นี่ตัวนี้หลิ่วตันนะครับ
บางตัวมันจวดนี่บางตัวก็จวด
ครับ ครับก็ ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศที่ให้กำลังแรงใจจักรพงศ์นะครับ นี่ลูกผสมนะครับดิว ที่ให้ความ ไว้วางใจแล้วก็สนับสนุนพวกข้าวพวก ดินดำข้าวขัดตะไคร้ ธัญพืช ผสมสมุนไพรนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้หน่อยนะครับพี่น้องที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามกด subscribe ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ จะได้ทำคลิปดีๆหานกเด็ดๆสวยๆให้ให้ท่านได้ไปเล่นกันนะครับนี่ครับ นู่นครับ
ไปถ่ายเฉลยไหมครับหนุ
ก็
เฉลยเป็นแถวเลย
เนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายเฉลยให้ดูนะครับนี่คือคือพวกสุดยอดนกต่อ อ่ะนี่ตัวนี้คือ หลิ่วตันลูกผสมนะครับ ฟังฟังเสียงก็รู้แหละ อืม แต่แต่ก็เพาะอยู่เสียงเปิดดีอยู่ ครับ ครับโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปชมชมเฉลยนะครับที่ต่อได้นะที่พวกนี้ต่อได้นะครับก็สสลับกันออกนะครับ สลับกันออกแต่ละตัว อ่าจะได้ อ่า ซ้อมไปซ้อมไปในตัวนะครับอ่ะไปชมเฉลยครับ อ่านี่นะครับเฉลยนะครับเขาจัดใส่กรงไว้นะครับมียาวไป อ่าถึงนู่นนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่แจ้ก็มีนะครับ ไก่แจ้ไก่ต่อนะครับสายไก่ต่อนะครับเนี่ยเฉลยทั้งนั้นนะครับเฉลยอ่านกที่ อ่าเอาไปตั้งอยู่นู่นขันยังคูสนั่นหวั่นไหวอยู่เลยครับ เนี่ยครับ นี่นะครับ มีแต่นกเฉลยนะครับ อืม นี่ครับ ยังยังไม่ นิ่งนะครับ มีหนูนะครับบ้านนี้เลี้ยงทั้งหนูด้วยนกหนูปูปีกแต่ปูปีกยังไม่มีนะครับ <laughs> ปูปีกยังไม่มีนกหนูมีแล้วครับหนูก็มีอ่า แต่ปูปีกยังไม่มีอันนี้อะไร
อันนี้สองแกมสามมันจะเป็นเอ่อไอ้สามกษัตริย์
สองแคมสาม
ครับมันจะเป็นสามกษัตริย์บางที
เป็นสามแบบไหน
บางทีก็ริว
เอา
บางทีก็กุ๊ก บางทีก็สองบางทีก็สาม
อืม อืม อะไรของมันแบบนั้น
เออบางทีก็ขันริวคำหนึ่ง
เออ
เออบางทีก็กุ๊กหนึ่ง
แต่แต่มันจวดหรือยัง
ก็นกมันก็
เป็นนกใหม่
นกใหม่นี่แหละ
เออครับ
ก็ถ้าว่าเล่นก็คือว่าเล่นได้นะ
อืม
ถ้าว่าเล่นก็คือเล่นได้
ครับ สามสามกับสองเนี่ยได้เยอะกว่ากัน
กว่า มัน สองเยอะกว่า
สองเยอะกว่าครับ
ครับสองเยอะกว่า
สองเต็มพูดง่ายๆเออบอกเต็มสองเต็ม
ครับสองเต็ม บางทีก็
อ่านี่ครับตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้เป็นนกน้อยนกเลี้ยงนั่นแหละ
นกเอามาผูกขาต่อดิน
ครับผูกขาต่อดิน
อืม อ่ากำลังฝึกต่อดินครับ
ครับ
อันนี้ครับนี่คือเฉลยนะครับเฉลยเออเอาลองลองไปปลดไอ้สามนำมาชมหน่อย ครับ
นกกำลังเชื่อง
นะครับ อืมกำลังนั่นนกยังไม่นานนะครับนี่ประมาณเดือน
อันนี้ลูกนกได้ลูกนกมา
อืมนี่ครับ
ติดลูกนกกัน
อืมได้ลูกนกนั่นตัวนั้นครับ ตัวนี้ก็คือเขาผูกขาเขาเตรียมไว้จะทำนก อ่า ลูก ต่อดินนะครับนี่ครับใส่กระโจมไว้ ต่อดิน นะครับ อันนี้ล่ะ
ไอ้นี่ขอขาวดอกขอขาวตัวว่าพี่เคยที่ว่าพี่จะเอาไปรอบนึงอ่ะ
โอ้มันขึ้นหรือยัง
ก็ขึ้นแล้วแหละ
เอาลองลองมาจดดูสิ
มันก็ขึ้น
นี่ครับพวกนี้ที่ลงมาเมื่อกี้นี่ครับ
ผมฮัดแล้วไอ้ตัวสองไอ้สองแกมสามที่มาตามประซัดอ่ะ
อืม อืมลองลองลองแล้วแต่ยังไม่ติดนกเลย
ครับ
อืม
ลองกระบ้านไม่ได้ไปลองกระบะ
อืมลองอยู่บ้าน นะครับ
แต่ดอกขอขาวนั่นคือ ติดพอสมควร
ติดได้หลายตัวแล้วใช่ไหม อืมเนี่ย ชมนะครับ
นี่เขาซื้อไปด่านนี่
อืม
พวกนกไอ้นั่นเนี่ยเขาซื้อพร้อมนั้นเนี่ยเขาซื้อไปหลายตัวแล้วเก็บไปตัวละ
อืม นกนกเอที่เป็นเฉลยเขาซื้อก็
ครับที่เป็นเฉลยพวกเนี่ย
ซื้อขายไปด้วยนะครับขายไปให้อ่าชาวบ้านได้ไปไปไปชำไว้นะครับ นี่ครับ
ไม่ใช่แค่ตัวนี้นะนี่น่ะ
ชุดใหม่ครับ
นี่ก็แฝนที่สามตัวเนี่ยอยู่ตรง
อืม อยู่ข้างนอกก็มีอีกสามสี่ตัวครับ ครับ ครับ ตัวนี้ไปได้หลายตัวแล้วใช่ไหม
ครับตัวนี้คือมันเป็นนกก็ใช้เวลาหน่อยนึงแต่ถ้าว่า
ไม่ไม่ไม่ถึงกับมันใจเย็น
ขึ้นขันไม่มีผิดหวังไม่มีผิดหวังเลย
มันมันใจเย็น
ครับเป็นนกใจเย็น
อันนี้เอาขึ้นแล้วก็ยังไม่
ยังไม่ได้ออกป่า
ยังไม่ออกป่าแต่ขัน
ยังไม่ได้ออกป่าถาวร
ขันอยู่บ้าน
ครับ
อืมนี่ครับ อ่าก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับ อ่าที่ให้กำลังแรงใจนะครับ ไม่ว่าจะช่วยเหลือทางด้านอ่าข้าวพะเนียดนะครับเป็นดินดำเป็นข้าวขัดตะไคร้นะครับเป็น ธัญพืชผสมสมุนไพรนะครับทำให้นกเราจวดจวดนะครับ ตอนนี้หน้าหนาวหน้าหนาวเริ่มจะหนาวแล้วครับทางภาคเหนือภาคอีสานนะครับ ภาคใต้ก็เป็นหน้าฝนนะครับให้พี่น้อง รักษาสุขภาพด้วยนะครับระมัดระวังให้ ห่มผ้านะครับ ไอฝน กลางค่ำกลางคืนนะครับ ให้ตอนหัวค่ำก็ ร้อนนะครับกลางคืนหนาวก็ให้ระมัดระวังห่มผ้าให้ปกหน้าอกเราดีๆนะครับ ทาวิกวาเปิรับใส่อกไว้ด้วยเพราะว่ามันมันอากาศมันเย็นนะครับ โดยความห่วงใยจากจักรพงศ์นะครับ มีอะไร ก็ทักมาได้นะครับทางไลน์นะครับตอบไลน์ตอบเพจนะครับ อยากจะได้อะไรอยากชอบแบบไหนนะครับชอบนกสไตล์ไหน ชอบ นกแบบไหนนกลูกผสมลูก ด่างหรือนก ต่อจวดๆหรือนกฝึกต่อยังมีนะครับมีมีให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้เลือกสรรนะครับมา ก็ตามเกรดตามราคานะครับ ก็ ชมนก ไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ท่านไหนที่อยากได้อาหารนกจวดนะครับ ผสมสมุนไพรก็จัดได้เลยสั่งได้เลยนะครับ หรือว่าอยากได้นก ชอบแบบไหนบอกมาตามสเปคครับ ด้วยความจริงใจ ไม่ไม่ไม่มีการหมกเม็ดมีการจะเอา ตัวอื่นให้นะครับตัวไหนก็คือตัวนั้นนะครับไม่ไม่ว่าจะ เป็นนก ต่อหรือนกฝึกต่อนะครับ ไปแล้วไปอยู่กับมือท่านท่านเลี้ยงดูให้ดีก็แล้วกันถ้าเลี้ยงดูไม่ดี เมื่อขันไม่ดีมาก็อย่าหาว่าจักรพงศ์เอาของไม่ดีให้
<laughs> มันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้
อาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับไม่ใช่ว่าจะ ไปอยู่กับคนนึงเป็นอย่างนึงไปอยู่กับคนนึงก็เป็นอย่างนึงนะครับยังไม่เขาไม่เข้ายังไม่เข้าใจกันยังไม่เข้าใจกับ ตัวเจ้าของใหม่นะครับก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า เราจัดให้แต่สิ่งดีๆเท่านั้นนะครับสิ่งไม่ดีก็ ไม่อยากจะให้กันนะครับเพราะว่าเงินทองของขาวต่างคนก็หายากนะครับเงินทองของขาวต่างคนก็หายากไม่ใช่ว่าจะ เอาของไม่ดีอิเล็กเคขะให้เขานะครับ แต่มันมันต้อง นึกถึงใจเขาใจเรานะครับ อ่าก็ คุยมาก็ หลายนาทีนะครับ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ สิ่ง ใดที่จักรพงศ์พูดไม่เพราะพูดจาไม่สนองหูก็ให้เก็บไว้ ในอกในใจอย่า ถือโทษโกรธเคืองนะครับ ก็ให้ชมนก เด็ดๆชมนกดีๆอยากได้แบบไหนก็สั่งได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ